การออยเกียร์แตกนะครับน้ำเข้าเกียร์ตอนนี้ผมก็รื้อออกมานะครับพบว่ามีพวก O-ring บวม แล้วก็จะมีน้ำเข้ามาในเกียร์เต็มไปหมดเลย เบนซ์นะครับ S Class W221 นะครับเกียร์.9นะครับอันนี้ก็รื้อทำความสะอาดก็จะมีชุดหม้อน้ำท่อน้ำต่างๆนะครับอันนี้รวมๆแล้วจบน่าจะแสนกว่าบาทถึง 200,000เลยด้วยซ้ำเพราะว่าจะเปลี่ยนชุดผ้าคลัตช์หมดเลยผ่า torque เปลี่ยน O-ring ล้างทำความสะอาดล้างสมองล้างอะไรให้หมดตามหม้อคลัตช์พวกนี้ก็จะล้างกำลังเริ่มขึ้นสนิมแล้วนะมาดูใกล้ๆถ้าช้ากว่านี้นะหนักกว่านี้อีกนะต้องเปลี่ยนยกลูกนะถ้าช้ากว่านี้นะสนิมเนี่ยกำลังมาเห็นไหมเพราะแผ่นเหล็กเนี่ยกำลังขึ้นสนิมเนี่ยก็ต้องรีบแก้ไขด่วนเลยนะครับก่อนที่จะเสียเยอะกว่านี้นะอันนี้ก็จะเป็นชุด O-ring นะครับที่เราสั่งมาจากศูนย์นะเป็นชุด O-ring ของ.9เลยนะครับเป็นของใหม่แท้เลยนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยมี O-ring ในเกียร์ทั้งหมดอยู่ในชุดนี้นี่ได้ล้างไว้แล้วก็เดี๋ยวล้างเสร็จเดี๋ยวค่อยมาประกอบกันครับคันนี้ก็ยังดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือยังไม่เป็นสนิมเยอะยังพอซ่อมได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสนิมเยอะตามหม้อคลัตช์อย่างเงี้ยครับก็สงสัยจะซ่อมไม่คุ้มครับน่าจะเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวทำการจัดการซ่อมให้นะครับไว้ใจได้เลยครับเดี๋ยวเอาให้นุ่มๆเลย